สวัสดีครับ ผม Jack สี่สิบสาม เอ็กซ์ นะครับ วันนี้ผมจะทำคลิปภาษาไทย พอดีมีเพื่อนๆถามมาว่า การซื้อปืนใน usa เนี่ยยากไหม ต้องทำอย่างไร แล้วใครที่มีสิทธิ์ซื้อได้บ้าง วันนี้ผมจะมาบอกเรื่องนี้กันครับ โอเคครับ จากการที่เราค้างกันไว้คราวที่แล้วนะฮะ ว่า Speed Loader เนี่ย ของ Glock ที่เขาให้มาเนี่ยใช้ยังไง นะครับ ถ้าใครที่ทราบแล้วก็ผ่านไปได้เลยนะครับ อันนี้ผมจะสาธิตวิธีการใช้ Speed Loader เนื่องจาก Glock เนี่ยเป็น High Capacity Magazine นะฮะ ก็จะบรรจุลูกได้เยอะ เวลาเราใส่ลูกเนี่ยธรรมดาเราใส่นิ้วกดเข้าไปอย่างนี้ แต่พอ ความจุแม็กใกล้จะเต็มแล้วมันจะเริ่มมีความแข็งของสปริง ทำให้การกดเนี่ยลำบาก เขาเลยทำตัวนี้มาช่วยครับ ตัวนี้ก็จะมีคล้ายๆมีสลักอยู่ข้างบนเนี่ย ไว้กดตรงก้นของกระสุนนะฮะ เราจะใส่ด้านนี้นะครับ ใส่ด้านนี้ครับ กดมันจะกดให้ก้นกระสุนลงไป เวลากดเนี่ยใช้นิ้วโป้งกดอย่างนี้ นิ้วโป้งกด มันก็ลงไปอย่างนี้ แล้วเราก็เอากระสุนลูกใหม่เนี่ย ใส่เข้าไปในช่อง พอมันใส่เข้าไปในช่องอย่างเงี้ย ใส่เข้าไปในช่องเงี้ยได้ปั๊บ เราก็จะปล่อยตัว loader ขึ้นมา ให้สลักมันพ้น พอสลักพ้นปั๊บเราก็สามารถดันกระสุนเข้าไปข้างในได้ ก็ทำอย่างนี้ไปจนเต็มแม็กนะครับ มันก็จะ เป็นปกติ ทำให้เราโหลดได้ง่ายขึ้น นะครับ นั่นก็คือสลักตัวเนี้ย มันจะไปดันตรงก้นกระสุนตรงนี้ ผมทำให้ดูอีกทีให้เต็มแม็กเลย ปั๊บ เราก็จะกดลงไป กดปั๊บมันก็จะง่าย แล้วก็ใส่ลูกเข้าไป พอลูก ตัวลูกพ้นตรงขอบ ขอบแมกกาซีนปั๊บมันจะล็อกตัวลูกไว้ เราเอานี่ขึ้นมาปั๊บเราก็สามารถดันหัวกระสุนเพื่อให้ลูกถอยกลับถอยหลังไป โหลดเต็มแม็กได้ เนี่ยก็ทำอย่างนี้จนเต็มนะครับ ก็จะเป็นหนึ่งแมกกาซีน โอเค โอเค เรามาว่ากันเรื่องการซื้อปืนใน usa เลยแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนว่า usa เนี่ยแบ่งการปกครองเป็นทั้งหมด ห้าสิบ รัฐนะครับ ซึ่งในแต่ละรัฐก็มีกฎหมายที่แตกต่างกันออกไป เช่น นิวยอร์กห้ามมีปืน แคลิฟอร์เนียมีปืนได้ แต่ใช้ High Capacity Magazine ไม่ได้ ซึ่งจำกัดไว้แค่ สิบ นัด การขออนุญาตของแต่ละรัฐก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ ผมเนี่ยอยู่ในรัฐเวอร์จิเนีย ผมจะขอพูดกฎหมายของรัฐเวอร์จิเนียแล้วกันนะครับ โอเค ข้อที่หนึ่ง ปืนใน usa เนี่ยซื้อยากไหม ตอบเลยว่าง่ายมากครับ เวอร์จิเนียหรือ วี เอ เนี่ยนะครับ เป็นรัฐที่ไม่ค่อยเข้มงวดเรื่องอาวุธปืนสักเท่าไหร่ ซึ่งถ้าคุณอายุเกิน สิบแปด ปี คุณสามารถซื้อและพกอย่างเปิดเผย หรือที่เรียกกันว่า Open Carry แบบคาดเอวนะฮะ ได้เลยครับ โดยที่ไม่ต้องมีใบอนุญาตใดๆทั้งสิ้น แต่ก็จะมีข้อกำหนดในบางสถานที่นะครับ แต่หากคุณอยากพกซ่อนหรือที่เรียกว่า Concealed Carry เนี่ย ทีเนี้ยคุณจะต้องมีใบอนุญาตแล้ว ซึ่งใบอนุญาตก็ขอไม่ยากครับ คุณแค่ต้องผ่านการอบรมการ Safety และ Safety Carry ซึ่งสามารถเรียนออนไลน์ได้นะฮะ เรียนเสร็จแล้วคุณก็สอบ ถ้าสอบผ่านคุณจะได้ใบ Certificate ครับ จากนั้นคุณก็ไปยื่นเรื่องที่เคาน์ตี้ที่คุณอยู่ ก็คือยื่นใบอนุญาต Concealed Carry เนี่ย พร้อมกับ พร้อมกับ เอ่อ Certificate ที่คุณสอบผ่านมาเนี่ย ค่าธรรมเนียม เจ็ดสิบ เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ เขาก็จะรับเรื่องคุณไว้ ตรวจสอบประวัติ Background Check สิบสี่ วัน คุณต้องมีไม่มีประวัติอาชญากรรม หรือว่าประวัติการใช้ยาเสพติดมาก่อน ถ้าผ่านเขาก็จะส่งใบอนุญาตให้คุณนะครับ ไปที่บ้านโดยไปรษณีย์นะครับ ซึ่งใบอนุญาตนี้ก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด ห้า ปีนะครับ มาหัวข้อที่สองนะครับ ต้องทำอย่างไรและใครที่มีสิทธิ์ซื้อปืนได้บ้าง การซื้อปืนในเวอร์จิเนียเนี่ย คุณต้องมีเอกสารสองอย่างด้วยกัน เอกสารอย่างแรก หัวข้อที่หนึ่งก็คือ valid driver license หรือ valid ไอ ดี card ก็คือใบขับขี่ที่ยังไม่หมดอายุ หรือใบแสดงตัวบุคคลที่ยังไม่หมดอายุเช่นกันนะครับ เอกสารชนิดที่สองคือ identity status สอง เอ ถ้าคุณเป็น citizenship คุณสามารถซื้อได้เลย สอง บี ก็คือคุณถือ Green Card หรือ แอล พี อาร์ Legal Permanent Resident Card นั่นเองนะครับ ก็คือถือใบเขียว หรือ Citizenship นั่นเอง คุณก็สามารถซื้อได้เลย คุณต้องมีเอกสารสองอย่างนี้นะฮะ ถ้าคุณจะซื้อปืนจากร้านขายอาวุธปืนที่ เอฟ เอฟ แอล รับรอง เอฟ เอฟ แอล ก็คือ Federal Firearm License ร้านขายอาวุธปืนจะต้องตรวจสอบประวัติอาชญากรรมของคุณ ก่อนที่จะส่งมอบปืนให้คุณ โดยใช้เวลาประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบ นาทีนะฮะ แล้วถ้าคุณไม่ใช่ทั้ง Citizen และไม่ใช่ Green Card ล่ะ คุณจะซื้อปืนได้ไหม ซื้อได้นะครับ แต่ผมขอพูดในหัวข้อต่อไปแล้วกัน หัวข้อที่สาม หัวข้อที่สามนะครับ Private Party Seller in Virginia เป็นช่องว่างทางกฎหมายของ วี เอ นะฮะ ซึ่งมีการเรียกร้องให้แก้ไขโดยเร็วที่สุดจากนักการเมืองที่สนับสนุนการ control แต่ปัจจุบันยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ด้วยกฎหมายข้อนี้ทำให้คนที่ไม่มีสถานะ แต่มีแค่ใบขับขี่สามารถซื้อปืนได้โดยไม่ต้องผ่าน background check นะครับ ก็คือ เอฟ วัน เอฟ ทู เจ วัน เอ็ม อี ที่มีใบขับขี่ก็สามารถซื้อปืนได้ครับ แต่ มีแต่ private party seller เนี่ยคือการขายอาวุธปืนของตัวเองให้คนอื่น โดยเป็นปืนที่ตัวเองใช้แล้ว และเจ้าของจำเป็นจะต้องขายเพื่อนำเงินไปใช้หนี้ หรือไม่ต้องการมีปืนนั้นแล้ว เพียงต้องทำการเก็บสำเนา valid driver license หรือ valid ไอ ดี ของผู้ที่ซื้อไป ไว้ในกรณีทางกฎหมาย พูดง่ายๆก็คือ ขายปืนที่เรามีอยู่เนี่ย ให้กับใครก็ได้ แค่ต้องการใบทำสำเนาใบขับขี่ไว้ หรือสำเนา ไอ ดี ที่ยังไม่หมดอายุไว้ แค่นั้นเองครับ เราก็สามารถขายปืนให้เขาได้แล้ว เพราะฉะนั้นใครก็ซื้อได้อย่างนี้ ด้วยช่องว่างทางกฎหมายตัวนี้นะครับทำให้การมีอาวุธปืนในเวอร์จิเนียเนี่ยมันง่ายมากเลย นี่คือกฎหมายปืนณปัจจุบันเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบ นะครับ หรือ May สองพันยี่สิบ ซึ่งต่อไปอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา ถ้ามีโอกาสก็อยากให้รีบซื้อกันไว้ก่อนนะฮะ แล้วก็ถ้า gun control ตัวใหม่ผ่านจะเป็นยังไงนะครับ gun control ตัวใหม่เนี่ยเขาจะกำหนดให้ผู้ขายปืนเหมือนตัวเราเนี่ยถ้าอยากเราไม่อยากมีปืนแล้ว หรืออะไรเราจะต้องขายกลับให้ทางร้านที่เป็น เอฟ เอฟ แอล Store เท่านั้น ถ้ากฎหมายตัวนี้ผ่านเมื่อไหร่ก็คือ เราไม่สามารถขายปืนให้ที่อื่นได้ละเราต้องขายให้กับตัวแทนของรัฐ ก็คือขายกลับเข้าไปให้รัฐ เพื่อเวลารัฐจะเอามาขายปืนมือสองเนี่ยเขาก็ต้องตรวจสอบ background check ที ซึ่งคราวนี้ไม่ใช่ใครก็ได้ที่จะมีปืนละ คราวนี้ถ้ามีปืนก็จะต้องกลับไปที่เป็นข้อสองแล้วครับ หัวข้อที่สองก็คือคุณต้องมี status และผ่าน background check ถ้าตอนนี้มีโอกาสก็รีบซื้อนะครับ ถ้ามีหัวข้อแนะนำอะไรก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้ ถ้าผมผิดพลาดประการใดหรือตกหล่นอะไรก็ช่วยแนะนำด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ผม Jack สี่สิบสาม เอ็กซ์ ต้องขอสวัสดีก่อนนะครับ แล้วเราเจอกันคราวหน้า episode ห้า นะครับ บาย